สวัสดีครับ คนที่มาดูช่องซีไฟ Thanin วันนี้ถ้าใครอยากแบบแต่งตัวสายเติม แต่ไม่มีตังเติมนั่นเองให้ทุกคนเข้ามาที่ map นี้ครับ map นี้ทุกคนสามารถแต่งตัวได้เลย ไม่เชื่อดูนี่นะครับ
Resources here.
นี่เป็นช้างนะครับ เป็นแบบแล้ว
I want it, thanks.
นี้ผมแต่งเลยนะครับมาถึงข้างในมีเลยนะครับ ต้นหอมนะครับ ถ้าใครไม่ชอบแบบคนก็เปลี่ยนนะ ช้าง เกมช้างนะครับ จะต้องมีช้างเฉยเลย ขับเกมช้างอีก นะคะ นี่ครับ นี่มันคือปีกนก ก็ใส่หมัดอันนี้ได้นะครับ นี่รถมอเตอร์ไซค์ อืมก็ขี่ก็ได้ เอาใช้ก็ขี่ให้ดูนะ นี่มันแค่นะคนขี่ เริ่มขี่นะ โอ้ ขี่นกได้ด้วย อืม เอ้ย โอ้ทุกคน ไม่ใช่ ทำไมเพื่อ บางคนยังไม่เห็นหน้าตาแบบแบบ แบบแบบฮะยากนะฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ให้ทุกคนนะครับก็จะตรงนี้ครับ ยังมีคำว่าแบบนี้นะครับ เรากดเลือกนะครับ ว้าว ผมก็ผิดอ่ะ ก็คือมันกดผิดอ่ะ นู่น
ตั้งนานแล้ว
เจ้าแป๊บเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เปลี่ยน
สวัสดี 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 สวัสดีเรามีตักทองนะว่ามีทางว่าไม่เป็นว่า เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอะไรเนี่ย ตอนนี้ชุดเบอร์หนูหนูมีตักหนูไอ้นี่แล้วนะนี่ เจ็บดิ มานี่มาจะพาขี่รถไอ้นี่มานี่มานี่จะพาขี่รถ ไอ้แพนอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อะวาร์ปมา เอ้า
ว่าไปไหนอ่ะ อย่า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 เหินไป
วาร์ป
ไอ้แพนมึงไปตรงนั้นทำไมอย่าไปรับ อย่าพี่ อย่าเอานี่รถไปรับแป๊บเดียว
ไม่ต้องรับหรอก ฉันมาแล้วเนี่ย
อ้าวอ้าว โอ้เอารถพังเอารถพังเอาเอารถพังอ่ะเอาเฮ้ย
ฉันวิ่งเร็วกว่าไง
เฮ้ยรถพัง ไอ้แพนอยู่ไหนวะเนี่ยเอาไอ้แพนไอ้แพนแม่งหายตัวว่ะ แพนเบอร์สี่ แพนเบอร์สี่กำลังมุ่งหน้าหา
มาแล้ว
ปี๊ดอินฟินิก
เอ้ามันจะพัง
ทำไมกูเหินแบบอย่างเร็ว
จะพัง จะเป็น ปวดจะจะปากกำนอกจะปากกำนอก ริมเดี๋ยวมึงก็โดนแบบว่า
ไอ้แพนผมยอมกลับไปเลย
ตอนนั้นทำกิจ
เอาเอา
จะพาไปไหน
ไอ้แพนกูพาไปขี่รถไอ้นี่เปล่าเอาเปล่า
นี่เราจะตัวได้ครับผม
เดี๋ยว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 กูพาขี่นะ บอกถึงว่าแป๊บนึงหนูขอขี่รถก่อนพี่ทามแป๊บนึง
ถ้าเป็นไม่ตก ไม่เหมือนเราอยู่นี่นะครับ ไป
ไอ้แพนมาขี่ ไอ้แพนแป๊บนึงอย่าแป๊บ เมื่อวานเนี่ยพี่เป็นคนตีแหละ ไอ้แพน
ดูดิ
แค่เป็นพี่ทามนะ รักดีๆเด็กเขาค่ะ
เฮ้ย
ตอน
ไหล
ไอ้แพน
ว่า
แม่
ว่า
แข่งเปล่าแข่งเปล่า แข่งเปล่าเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าอุ้ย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 
เหนื่อย
สวัสดีได้เหรอ
มันขึ้นไม่ได้
แต่ไอ้มือมือลองกินได้ไหมนี่แหละ
ผมไม่มีแบบที่เ
กิน ผัดกะเพราอ่ะ แม่อยากกินขนมจีน อยากกินขนมจีน ไม่รู้อะ อะไรก็ได้ เดี๋ยว
เออ
อันนี้จะพามาเล่นอะไร
อะไรดี ไม่สามารถ
กินอยากเล่นอันนี้ กิม
โอ้โห ไปแม่แม่ ไอ้แม่แม่งวิ่งจากเร็ว ใช่ ไอ้แม่แม่งวิ่งโคตรเร็วอ่ะ มาดิไม่ทันรถผมหรอกรถผมบิดสี่ร้อยอ่ะมาดิผมเหินได้อ่ะห้าร้อยไม่ต้อง
โอ้ สี่ร้อยอ่ะ
เออดี
สี่ร้อย
โดนด้วย ไปตลาดตลาด
ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นะ
นี่ไม่มี
สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครั
มีอะไรแล้วแม่ ไอ้ไอ้ ไอ้